สวัสดีครับสมาชิกช่องวุฒิพีทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของบุพเพสันนิวาสนะครับ ซึ่งหลวงปู่มั่นนะครับ ได้ตอบปัญหาเกี่ยวกับบุพเพสันนิวาสนะครับ ท่านผู้ฟัง ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 17 แล้วนะครับ ท่านผู้ฟังโครงการหนังสือ บุรพาจารย์นะครับ ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ท่านผู้ฟังในตอนที่ 17 นี้จะเป็นการตอบปัญหาเกี่ยวกับบุพเพสันนิวาสนะครับ ท่านผู้ฟัง หลังจากที่ออกจากวัดป่าสารวันนครราชสีมาหลวงปู่มั่น เดินทางด้วยรถไฟไปจังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านผู้ฟัง และพักที่วัดป่าโนนนิเวศ ตามที่ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์พันธุโรจูมได้จัดถวาย มีพระภิกษุสามเณรและประชาชนหลั่งไหลมาศึกษาธรรมะกับท่านอย่างมากมายนะครับ ท่านผู้ฟัง มีผู้มากราบเรียนถามปัญหากับหลวงปู่บ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องบุพเพสันนิวาส มีผู้ถามดังนี้นะครับท่านผู้ฟัง คำว่าบุพเพสันนิวาสนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า หญิงชายรักกันอย่างนี้เป็นบุพเพสันนิวาส รักอย่างนั้นไม่ใช่บุพเพสันนิวาสและอยู่ร่วมกันกับคนนี้เป็นบุพเพสันนิวาสอยู่ร่วมกันกับคนนั้นไม่ใช่บุพเพสันนิวาส หลวงปู่มั่นท่านได้ตอบว่า สำหรับพวกเรายากจะมีทางทราบได้ว่า รักอย่างนั้นและรักคนนั้นเป็นบุพเพสันนิวาส รักอย่างนั้นและรักคนนั้นมิใช่บุพเพสันนิวาส ก็รักและอยู่ร่วมกันไปแบบคนธรรมดา เกิดความหิวจัดคว้าอาหารมารับประทานนั่นแหละ อะไรถูกมือก็รับไปพอประทังชีวิตไปวันวันหนึ่งหนึ่ง บุพเพสันนิวาสก็เช่นเดียวกัน ทั้งที่มีอยู่กับสัตว์บุคคลทั่วไป แต่จะคว้าถูกจุดของบุพเพสันนิวาสคือรักและอยู่ร่วมกันกับผู้เคยเป็นบุพเพสันนิวาสกันนั้น เป็นสิ่งที่หาเจอได้ยากมาก เนื่องจากกิเลสตัวรักๆนี่มันมิได้ไว้หน้าใคร และไม่ได้รอคอยให้บุพเพสันนิวาส มาวินิจฉัยหรือตัดสินก่อนมัน ขอแค่ว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายที่ ต้องกับเพศและนิสัยของมันแล้ว เป็นต้องรักและคว้าดะไปเลย กิเลสตัวรักนี่แหละพาให้คนเป็นนักต่อสู้แบบไม่รู้จักเป็นจักตาย ไม่รู้จักสูงจักต่ำไม่รู้จักใกล้หรือไกล ไม่รู้จักเลือกสรร ปันแบ่งว่ามากไปหรือน้อยไป ควรหรือไม่ควรเพียงใด มีแต่จะสู้ตายเอาท่าเดียวไม่ยอมแพ้ แม้จะพลาดท่าหรือตายไปก็ยังไม่ยอมทิ้งลวดลายที่เคยเป็นนักต่อสู้เอาเลย นี่แหละเรื่องของกิเลสตัวรักมันแสดงตัวเด่นอยู่ในหัวใจของสัตว์โลก อย่างเปิดเผยไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของใครเอาง่ายๆ ผู้ต้องการมีหลักฐานและมีความประมาณเป็นเครื่องทรงตัวไว้บ้างจึงไม่ควรปล่อยให้มันวิ่งแซงหน้าไปตามนิสัยโดยถ่ายเดียว ควรมีการหักห้ามกันบ้างพอมีตั้งตัว แม้จะไม่ทราบบุพเพสันนิวาสของตัวก็ยังพอมีทางยับยั้งใจได้บ้าง ไม่ถูกมันจับถูไถเข้าถ้ำเข้ารูลงเหวบ่อไปท่าเดียว ความรู้บุพเพสันนิวาสของคนนี้ถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติจิตภาวนาซึ่งมีนิสัยในทางรู้เหตุการณ์ต่างๆก็ยากที่จะทราบได้ อย่างไรก็ตามเราควรมีสติหักห้ามมันอยู่เสมออย่าให้มันพาไหลหลงสู่ที่โสมมแบบน้ำล้นฝั่งไม่มีอะไรกั้นก็แล้วกัน ยังพอจะมีหวังครองตัวไปได้ ไม่จอดจมลมลึกลงในกลางทะเลแห่งความรักอันไม่มีประมาณโดยถ่ายเดียว นี่คือการตอบปัญหาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเกี่ยวกับบุพเพสันนิวาสนะครับท่านผู้ฟัง ความปรารถนาแบบปุถุชนนะครับท่านผู้ฟังอีกปัญหาหนึ่งที่ญาติโยมได้ถามหลวงปู่มั่น ได้แก่ ระหว่างสามีภรรยาที่อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกเย็นใจตลอดมา ไม่ประสงค์จะให้พลัดพรากจากกันในภพต่อไป เกิดในภาพใดขอให้ได้เป็นสามีภรรยากันตลอดไป จะปฏิบัติอย่างไรจึงจะสมหวัง ถ้าต่างคนต่างตั้งความปรารถนาให้ได้พบกันทุกภพทุกชาติไป ไม่ได้ไหม หลวงปู่ท่านตอบว่า ความปรารถนานั้นเป็นเพียงเส้นทางเดินของจิตใจผู้มุ่งหมายเท่านั้น ถ้าไม่ดำเนินตามความปรารถนาก็ไม่เกิดประโยชน์ตามความมุ่งหมายเช่น คนต้องการเป็นคนร่ำรวยแต่เกียจคร้านในการแสวงหาทรัพย์ความร่ำรวยก็เป็นไปไม่ได้ ต้องอาศัยความขวนขวายตามเจตจำนงที่ตั้งไว้ด้วยจึงจะสมหวัง นี่ก็เหมือนกัน ถ้าต้องการเป็นสามีภรรยาครองรักกันอย่างมีความสุขทุกภพทุกชาติไป ไม่อยากพลัดพรากจากกันต้องมีจิตใจคือทัศนะตรงกัน ต่างคนต่างอยู่ในขอบเขตของกันและกันไม่ชอบแสวงหาเศษหาเลยอันเป็นการทำลายจิตใจและความสุขความไว้วางใจกัน ต่างคนเป็นผู้รักศีลธรรมมีความประพฤติดีไว้วางใจกันเป็นต้นนะครับท่านผู้ฟัง หลวงปู่ย้อนถามว่า โยมปรารถนาเพียงอยากอยู่ร่วมกันเท่านั้นไม่ปรารถนาอะไรอื่นบ้างหรือ เขาก็ตอบว่า นอกนั้นก็ไม่ทราบว่าจะปรารถนาอะไรอีก เพราะความปรารถนาอยากได้เงินได้ทอง อยากได้บริษัทบริวาร อยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ อยากเป็นพระมหากษัตริย์ อยากไปสวรรค์นิพพาน ก็ยังอดลืมภรรยาซึ่งเป็นที่รักไม่ได้อยู่นั่นเอง เพราะนี่เป็นจุดใหญ่แห่งความปรารถนาของโลก เลยต้องปรารถนาสิ่งนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับปุถุชนก่อน จากนั้นถ้าพอเป็นไปได้ค่อยพิจารณากันต่อไป หลวงปู่หัวเราะ แล้วถามกลับว่า ถ้าเป็นดังที่ว่านี้ โยมไปไหนก็ต้องเอาแม่เด็กไปด้วยใช่ไหม เขาก็หัวเราะแล้วเรียนท่านว่า กระผมอายที่จะเรียนท่านตามความหมายของปุถุชนที่อยู่ภายใน แต่ความจริงแล้ว เท่าที่กระผมยังบวชไม่ได้จนบัดนี้ก็เพราะเป็นห่วงแม่เด็ก กลัวเขาจะว้าเหวเป็นทุกข์ ไม่มีผู้ปรึกษาปรารภและให้ความอบอุ่นแก่เขาเท่าที่ควร ลูกๆนอกจากจะมารบกวนขอเงินไปซื้อนั่นซื้อนี่และเรื่องอื่นๆ ซึ่งเป็นเรื่องกวนใจให้ยุ่งแล้ว ก็ยังมองไม่เห็นว่า เขาจะมีความปรารถนาทำให้แม่มีความอบอุ่นและสบายใจได้ในทางใดบ้าง ผมจึงอดเป็นห่วงเขาไม่ได้ อีกประการหนึ่ง สวรรค์ชั้นนั้นๆ ตามธรรมท่านบอกไว้ว่ามีทั้งเทวบุตร เทวธิดา ซึ่งแสดงว่ามีทั้งชายมีทั้งหญิง เหมือนแดนมนุษย์เราและมีความสุขความสำราญด้วยเครื่องบำรุงบำเรอนานาชนิด ซึ่งเป็นสถานที่น่าไปและน่าอยู่มาก แต่พรหมโลกไม่ปรากฏว่ามีเทวบุตร เทวธิดาเหมือนมนุษย์และสวรรค์เลย เมื่อเป็นเช่นนี้จะไม่ว่าว้าเหวไปหรือ เพราะไม่มีผู้คอยปลอบโยนเอาอกเอาใจในเวลาหงุดหงิดใจขึ้นมา ยิ่งนิพพานด้วยแล้ว ยิ่งไม่มีอะไรไปเกี่ยวข้องสัมผัสเอาเลย เป็นตัว เป็นของตัวโดยสมบูรณ์ทุกอย่าง ไม่ต้องอาศัยสิ่งอื่นใดเข้ามาช่วยเหลือ หรือเกี่ยวข้องบ้างเลย เป็นตัวของตัวแท้ๆ และจะมีอะไรเป็นที่ภาคภูมิใจและเทิดทูนเกียรติว่า ผู้ถึงนิพพานแล้วเป็นผู้ได้รับความภาคภูมิใจทั้งเกียรติยศ ชื่อเสียง เรียงนาม และความสุขความสบาย จากธรรมดาท่านผู้ถึงนิพพานด้วยกัน อย่างมนุษย์ผู้มีฐานะดี มีสมบัติมาก มีเกียรติสูง ได้รับความยกย่องสรรเสริญจากเพื่อนมนุษย์หญิงชายด้วยกัน ทั้งที่ไปนิพพานแล้วเห็นเงียบไปเลย ไม่มีพวกเดียวกันยกย่องสรรเสริญท่าน จึงทำให้สงสัยว่าการเงียบไปเลยเช่นนั้น จะเป็นความสุขได้อย่างไร หลวงปู่ตอบว่า สวรรค์ พรหมโลก และนิพพานมิได้มีไว้สำหรับคนขี้สงสัยแบบโยม แต่มีไว้สำหรับผู้มองเห็นคุณค่าของตัว และคุณค่าของสวรรค์ พรหมโลก และนิพพานว่า เป็นของดีมีคุณค่าต่างกันขึ้นไปตามลำดับขั้น และความดีของผู้ที่ควรจะได้ถึงตามลำดับ คนแบบโยม สวรรค์พรหมโลกและนิพพานคงไม่ได้ฝันถึงเลย แม้โยมจะไปก็ยังไปไม่ได้ ถ้าแม่เด็กยังอยู่ หรือแม่เด็กตายไป โยมก็จะอดคิดถึงไม่ได้ แล้วจะมีโอกาสคิดถึงสวรรค์นิพพาน พอจะหาเวลาคิดเพื่อจะไปได้อย่างไร แม้พรหมโลกและนิพพานก็ไม่ได้ ดีกว่าแม่เด็ก สำหรับความรู้ลึกของโยม เพราะพรหมโลกนิพพานบำรุงบำเลอโยมไม่เป็นเหมือนแม่เด็ก โยมจึงสงสัยไม่อยากไปกลัวจะขาดผู้บำเลอ ทั้งเขาทั้งท่านหัวเราะถูกใจเมื่อถึงตอนนั้น หลวงปู่พูดต่อไปว่า อันความสุขที่เกิดจากสิ่งต่างๆนั้น แม้ในโลกมนุษย์เรายัง ต่างกันต่างชนิดของสิ่งต่างๆนั้น มีที่มีรสต่างกัน แม้ประสาทเครื่องรับสิ่งเหล่านั้นมีอยู่ในร่างกายอันเดียวกัน ก็ยังนิยมรับสัมผัสต่างๆต่างกัน เช่น ตาชอบสัมผัสทางรูป หูชอบสัมผัสทางเสียง จมูกชอบสัมผัสทางกลิ่น ลิ้นชอบสัมผัสทางรส กายชอบสัมผัสทางเย็นร้อนอ่อนแข็ง ใจชอบสัมผัสทางอารมณ์ต่างๆ ตามหน้าที่และความนิยมของตน จะให้รสนิยมเหมือนกันย่อมไม่ได้ การรับประทานเป็นความสุขทางหนึ่ง การพักผ่อนนอนหลับเป็นความสุขทางหนึ่ง การครองรักตามประเพณีของโลกเป็นความสุขทางหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าการทะเลาะกันเพราะความเห็นขัดแย้งกันด้วยเรื่องต่างๆก็เป็นความทุกข์ทางหนึ่ง ฉะนั้นโลกจึงไม่ขาดจากการสัมพันธ์ติดต่อกันกับสิ่งที่ตนเห็นว่าเป็นความสุขตลอดมา และจำต้องแสวงหากันทั่วโลกจะขาดไม่ได้ ความสุขในโลกมนุษย์และสัตว์ ที่ได้รับตามภูมิของตนเป็นความสุขประเภทหนึ่ง ความสุขในสวรรค์และพรหมโลกเป็นความสุขประเภทหนึ่ง ความสุขในพระนิพพานของผู้สิ้นกิเลสเครื่องกังวลใจด้วยประการทั้งปวงเป็นความสุขประเภทหนึ่ง ต่างจากความสุขที่โลกมีกิเลสทั้งหลายได้รับกัน จะให้เป็นความสุขเหมือนแม่เด็กเสียทุกอย่างแล้ว โยมก็ไม่ได้จำเป็นต้องดูรูปฟังเสียง รับประทานอาหาร พักผ่อนนอนหลับ และแสวงหาคุณงามความดี มีการให้ทาน รักษาศีล ภาวนาเป็นต้น ให้ลำบาก เพียงอยู่กับแม่เด็กเท่านั้น ความสุขจากสิ่งต่างๆ ก็ไหลมารวมกันในที่นั้นหมด ซึ่งเป็นการตัดปัญหาความยุ่งยากลงไปเยอะแยะ แต่โยมจะให้เป็นดังที่ว่านี้ได้ไหม เขาตอบว่าโอ้โห จะได้อย่างไรท่านอาจารย์ แม้แต่แม่เด็กบางครั้งยังมีการทะเลาะกันได้ จะสามารถนำความสุขจากสิ่งต่างๆ มารวมกันกับเขาคนเดียวได้อย่างไร ก็จะยิ่งทำให้ยุ่งใหญ่ หลวงตามหาบัวเล่าว่า โยมคนที่ถามปัญหานี้เป็นคนมีนิสัยอาถรรพ์ตรงไปตรงมา ทั้งรักษาศีลรักษาธรรมดีมาก เป็นฆราวาสที่มีใจใฝ่ธรรม และมีความจงรักภักดีต่อครูอาจารย์มาก หลวงปู่จะให้เวลาพูดคุยธรรมะกันแบบพิเศษ เป็นกันเองแทบทุกครั้งที่เขามาเยี่ยมท่าน ในเวลาปลอดจากแขกคนอื่น ปกติไม่ค่อยมีใครสามารถถามท่านแบบเขาได้เลย เขาเป็นคนที่รักลูกรักเมียมาก มากเยี่ยมหลวงปู่บ่อยด้วยความเลื่อมใสท่านมาก เวลามีแขกอยู่เขาเพียงกราบท่านแล้วก็หลีกหนีไป ทำงานอะไรช่วยพระเณรตามนิสัยของคนสนิทกับวัด ถ้าไม่มีคนอื่นอยู่จึงเป็นโอกาสที่เขาจะกราบเรียนถามปัญหาต่างๆจากหลวงปู่ หลวงปู่ก็เมตตาให้โอกาสทุกครั้ง สำหรับหลวงปู่แล้ว ท่านฉลาดและรู้นิสัยคนได้ดีมาก หาที่ตำหนิมิได้ คนทุกชั้นทุกเพศวัยมาหาท่าน การปฏิบัติทางกิริยาจะไม่เหมือนกันเลย ทั้งการพูดธรรมดาและอรรถธรรมก็ต่างกันไปเป็นรายๆไป นี่คือการตอบปัญหาของหลวงปู่มั่นนะครับท่านผู้ฟัง
ในตอนที่17นี้
เรานำเสนอให้ท่านได้รู้และรับทราบกันนะครับท่านผู้ฟังสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้
แล้วพบกันใหม่ในคลิปที่18นะครับท่านผู้ฟัง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ